กระโดดเสียบหัวไปสิ แล้วก็กระโดดเสียบหัวอีกรอบ ไม่รู้จักทันตาผู้ผิวไหวดังสายน้ำอันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งเจาะนะ สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับใน Targamemer ในเกม Shadow Blade นะฮะเกมนี้ก็เพื่อนๆสามารถหาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับใน AppleArcade นะฮะใน App Store เนาะ ตัวเกมก็เล่นเข้าใจง่ายนะเพื่อนๆเล่นสนุกนะครับก็อาจจะมีการหัวร้อนเป็นบางครั้งบางคราวเนาะตัวเกมก็ได้ถึง5คะแนนเต็มเลยเนาะเราก็เลยต้องมาเล่นกันสักหน่อยนะฮะในหน้าเกมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีการตั้งค่านะฮะก็มีแบบ controller หรือแบบใช้แบบ touch screen เนาะใช้นิ้วปัดๆแต่ผมว่าแบบ controller มันจะบังคับง่ายและเข้าใจง่ายมากกว่านะครับ โอเคเราไปดูอย่างที่2นะครับอย่างที่2ก็เป็นเสียงนะครับ อย่างที่2ก็เป็นเสียงกดเปิดกดปิดได้นะครับแล้วก็อันที่3ก็จะเป็นเสียงเพลง เราก็สามารถ เปิดได้เหมือนกันแต่ผมปิดดีกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบเพลย์นะครับระบบเพลย์ก็จะแบ่งเป็น6 chapter ย่อยๆนะฮะก็จะมี chapter 1 chapter 2 chapter 3นะครับก็จะเคลียร์เมื่อเราผ่าน chapter 1ก็จะเคลียร์เปิด chapter 2นะครับเปิด chapter 3ส่วนที่สามารถเล่นได้เลยก็จะมีแบบ hardcore นะครับแล้วก็มีแบบดาวโจนะครับแล้วก็มีแบบโดโจซึ่งผมยังไม่ลองเล่นเนาะผมลองเล่น chapter 1แล้วก็เคลียร์หมดทุกด่านนั่นแหละนะครับมันก็จะมียากง่ายเป็นบางด่านแต่ความรู้สึกและยิ่งไกลแม่งยิ่งยากแล้วก็ยิ่งหัวร้อนนะเพื่อนๆโอเคอันนี้ก็เป็น cutscene ของเกมนะครับ เกมเนื้อหาคลิปนี้ก็อาจจะมีการ spoil เกมนิดนึงนะฮะก็จะพาเก็บ เขาเรียกภาษาจีนทั้งหมดเลยที่มีในนี้นะฮะ เนาะถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เล่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็อาจจะมีการ spoil เกมนิดนึงนะครับ กดซ้ายกดขวานะครับเพื่อเดินค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ โอเคเห็นไหมก็กดตรงๆง่ายๆเลย ด่านแรกมันก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากนะครับกด B เพื่อจัมป์ นะครับ ในตัวช่องเวลาก็จะมีการจับเวลานะครับ กด A เพื่อฟันเห็นไหมข้างบนจะมีการจับเวลาครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็เขาจะให้เราเคลียร์ด่านภายใน2นาทีนะครับตอนนี้38วิ โอเค ตายไปสิ ด่านแรกก็ค่อนข้างที่จะง่ายครับ2นาทีเราทำเวลาไปที่49วินะครับ โอเคตัวเกมก็ค่อนข้างง่ายครับก็คือเราต้องชนะผ่านด่านก็จะมี3 quest ใหญ่ๆนะครับ quest แรกก็คือเวลา quest 2ก็คือ มันจะเป็นไอ้แต้มสีทองทองที่อยู่ตามด่านนะครับอัน3ก็คือตัวอักษรภาษาจีนเนาะเราก็แค่เก็บให้ครบ3อันก็ได้3ดาวแล้วโอเคไปต่อกันที่ด่าน2นะครับ นี่เห็นไหมกด B รัวๆเพื่อจัมป์นะครับ กด B รัวๆเพื่อจัมป์ ปึ้งปึ้งเนี่ยไอ้ทองทองก็ผมหมายถึงพวกนี้ครับทองที่มีอยู่ตามด่านเราต้องเก็บให้ครบนะครับ แล้ว monster ผมเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าตัว monster ครับ มันจะค่อนข้างที่ฟันเราทีเดียวตายเลย เมื่อเรามาเจอเสาน้ำแข็งนะครับการผ่านด่านเสาน้ำแข็งก็คือเรากระโดด2ทีแล้วกด A เพื่อพุ่งแค่นี้เองครับง่ายๆ อันนี้ก็แค่ง่ายๆเหมือนกันครับกด B 2ครั้งแล้วกด A เพื่อพุ่งลงอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ค่อนข้างที่จะง่ายครับ โอเค นี่ก็จะเป็นการเคลียร์ ด่านที่2นะครับใช้เวลา61วินะครับก็ประมาณ1นาที โอเคเรามาด่านที่3อะด่านที่3ก็ค่อนข้างที่จะยากมานิดนึงแล้วนะเพราะมีการต้องหาตัวอักษรภาษาจีนแล้วนะฮะ นี่นะครับหรือเราจะกระโดดลงไปแล้วกด A เพื่อ เอาดาบปักที่หัวเขาก็ได้ครับผมอันนี้ก็เป็นการกระโดดนะ นะกดกระโดดแล้วกด A มันก็จะจ้ำลงมาปักหัวนี่ครับตัวอักษรภาษาจีน เราต้องเก็บด้วยนะครับ โอเค แล้วตัวเกมนะครับมันจะมีจุดลับก็คือจุดลับก็คือตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ย เห็นไหมมันจะมีทางเข้าลับเพื่อไปเก็บตัวอักษรภาษาจีนนะถ้าเราไปทางนี้เลยเราจะไม่สามารถเก็บตัวอักษรภาษาจีนได้นะเพื่อนๆเนี่ย ทางเนี้ยเราจะไม่สามารถเก็บได้นะครับเราก็มาพื้นที่ลับด้วยการกด B 2ทีแล้วกด A พุ่งนะครับ นี่ แล้วกดจ้ำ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 นี่ตัวอักษรจีนมันก็จะซ่อนอยู่นะตรงนี้นะแล้วตรงนี้ก็เป็นถ้าเราขึ้นมาเราจะมาโผล่ตรงนี้ไง เข้าใจไหมถ้าเรามาโผล่ตรงนี้เลยอ่ะเราจะไม่นี่เราจะเก็บตัวอักษรจีนไม่ครบ โอเค 76% พุ่งลงมาเชือดคอ โอเค98เนี่ยอันนี้เรายังไม่ได้3ดาวแล้วเนี่ย เพราะ98เพราะว่าผมเก็บไอ้นี่ไม่ครบ เขาเรียกว่าอะไร 98% นะเนี่ย ขาดไปเม็ดเดียวเกมเนี้ยถ้าจะเราต้องการแบบ3ดาวเต็มๆอ่ะคือเราต้องเก็บให้ครบทุกเม็ดเพื่อต่อมาเก็ตตอนที่ผมกระโดดลงมาผมเก็บไม่ครบเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะเล่น reload แบบเร็วๆให้เพื่อนๆดูใหม่นะเพื่อน ทีนี้เราก็ขอไปแบบเร็วๆนะครับ นี่ตัวอักษรภาษาจีนเราต้องเก็บทุกอย่างให้หมดอะเกมเนี้ย นี่ อันนี้ก็ชัตเตอร์ลับนะครับที่ผมบอกไปตั้งเมื่อกี้เนาะ นี่เห็นไหม เนี่ยไอ้แค่เม็ดเดียวที่เราลืมเก็บอะครับก็ทำให้เราแบบ ได้คะแนนไม่เต็ม คิดเอากันเพื่อน นี่พุ่งลงมาเสียบเลย จุดเนี้ยโคตรว้าว เนี่ยแค่เม็ดเดียวครับเราขาดไป 2% ก็ทำให้เราไม่ได้3ดาวเป็นไงเพื่อนๆความหัวร้อนมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ โอเคเรามาต่อกันด่านที่4นะครับ ไอ้พวกกระจอก กระโดดเสียบหัวสิ กระโดดเสียบหัวไปสิ แล้วก็กระโดดเสียบหัวอีกรอบ ไม่รู้จักคันตาผู้ผิวไหวดังสายน้ำอันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งเจาะนะ เราก็ต้องมาตรงนี้ก่อน เอ้ยผมลืมเนี่ยครับ ทางลับมันจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยไอ้ตรงทางลานน้ำแข็งเนี่ย โอเคให้เรากระโดดแล้วก็เจาะลง นะครับโอเคตัวอักษรภาษาจีนก็ครบแล้วแล้วเราขึ้นไป อาจจะเล่นเร็วหน่อยนะเพื่อน เพราะเราคือ ซามูไรผู้พลิ้วไหวดังสายน้ำ โอเค อันนี้ด่านที่4เนาะใน59วินะครับ ต้องให้ได้3ดาวทุกอัน เพราะเราคือนักพลิ้วไหวดังสายน้ำ โอเคมาสิ อาจจะเล่นเร็วหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าผมต้องการแบบให้ได้3ดาวแล้วเคลียร์ด่านให้ได้แบบเร็วๆเลย อันเนี้ยมันจะมีตัวอักษรภาษาจีนลับอยู่นะ ต้องค่อยๆลงต้องค่อยๆลงอันเนี้ย นี่ต้องกระโดดประมาณตรงนี้นะ นี่เราให้ตัวเรามาสโลว์ตรงนี้ เก็บไม่ครบอีกแม่ง มีตัวอักษรภาษาจีนซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ ต้องเก็บให้ครบต้องเก็บให้ครบ พุ่งไปสิ ผิวไหวดังสายน้ำผิวไหวดังสายน้ำลงมาเชือดหัว โอเค มีมีดมีมีดมีมีดอยู่มีมีดอยู่ โอเค3ดาวเต็ม โอเคด่านถัดไปครับผม ด่านนี้ผมอาจจะเล่นค่อนข้างเร็วหน่อยนะเพราะผมคือซามูไรผู้พลิ้วไหวดังสายน้ำนะครับ แล้วการฆ่า monster ผมชอบกระโดดก่อนนะครับแล้วกดตัว A เพื่อเชือดหัวมัน มันจะค่อนข้างที่ง่ายกว่านะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะสามารถจบด้วยการกระโดดเดียวเลยอันนี้ก็จะมี ตัวอักษรภาษาจีนลับซ่อนอยู่นะครับให้กด B 2 ทีนะครับ จำแล้วก็สไลด์ลง ต้องกดจำรัวๆโอเคมีตัวอักษรภาษาจีนซ่อนอยู่ เก็บอ้าว แล้วก็เปอร์เซ็นต์อีก นี่อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเพื่อให้เก็บครบ 100% จะอยู่มุมนี้ตอนเราขึ้นมาเนี่ยมุมนี้ โอเค เต็ม100เล่นยังไงให้ได้100คะแนนเต็มแล้วตัวอักษรภาษาจีนครบทุกตัวนะครับก็มาดูคลิปนี้ได้เลยเพื่อนๆด่านถัดไปครับผม เราเล่นแบบ move speed นะ เนี่ยอันนี้เขาต้องรอจังหวะนิดนึงจึ้งพอมันจิ้มเราก็สิกระโดด นะครับให้มันจิ้มก่อน ด่านนี้1นาที15วิ เนี่ยผมชอบแบบนี้มากเลยแบบจิ้มแล้วไอ้นี่เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีตัวอักษรภาษาจีนลับเราอย่าเดินไปตรงเลยนะไม่ได้นะเราต้องมาทางนี้ก่อนโอเค เทคนิคนี้ก็ง่ายๆครับรออันหนึ่งปิดก่อนแล้วก็กระโดดรัวเลย ง่ายไหม มันดูเหมือนยากนะแต่ความจริงแล้วเราแค่กะจังหวะนิดเดียวครับผม โอเค ฟันลงมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆกดเด้งกดเด้ง นะ ไม่ผิวไหวทำไม่ได้อุ๊ยเกือบ นี่ก็รอนิดนึงครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับเพื่อนๆ15วิ15วิทันครับผม โอเคครับ เราก็เดินทางมาถึงด่านที่ 7 ด้วยกันนะครับผมก็ ต้องขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปเนาะผมก็จะทำแบ่งเป็น EP ประมาณละ 10 นาทีเนาะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาทุกคนไปนะครับ เจอกันใน EP 2 นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ